พี่เดินทางกลับมา แค่อยากเห็นหน้าเธอ แค่อยากรู้ว่าแอดกลับมาทำอะไร นี่ก็เป็นเวลากว่าหนึ่งปีแล้วที่เราไม่ได้ลงอะไรเลยหนึ่งปีเลยเหรอพี่ แต่ถ้าเกิดทุกคนถามว่าผมหายไปไหน กูไม่บอก
ผมไม่เชื่อพี่ ผมไม่เชื่อ
ออกไปในรูปแบบไอ้นี่ดิ ขับรถไปหาแม่งดิ เดี๋ยวมึงรู้เลยหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
ฮ่า ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ที่เดียว
ไอ้เหี้ยลูอี้ offlane ในสัตว์กูเหลือจะเชื่อ
ทำไมมันอะไรกันไปมั่วไปหมดเลยวะมันไม่มีอะไร
มันไม่มี
อ่าเนาะ
เล่นแบบไร้สติปัญญากันจัดอะ
อีเข้ามาทำไมเนี่ย เอลสูไปกลางว่ะเอลสูมาเอลสูฟาร์มอ่ะเฮ้ยมวย โอ้ย อันนี้บอทด้วย
ไอ้เหี้ยมวยระวังนะ อ้าว
อุ้ยอุ้ยอ้าวอ้าวอ้าวนึกว่าจะนึกนึกว่าไม่มีก๊อกสอง
Skibidi Skibidi เหี้ย พวกกูสอนกันไว้ไอ้สัส ก๊อกสองมันมีอยู่แล้วเว้ย ไอ้กูเห็นนะ
เฮ้ยเห็นตัว
กูเห็นนะ กูเห็นนะ กูเห็นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีไปตีไปก่อน เหี้ย combo แม่งเกรียนว่ะโดเบิร์ดได้ทุกตัวเลยวะ เฮ้ยอ้อยมา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาแพ้แพ้เราแพ้เราแพ้ เฮ้ยเอาเอามวยดีกว่ามวยดีกว่า
อุ้ย
เฮ้ย โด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 
อุ้ยไม่ไวเกินวิ่งเหรอวิ่งเหรอ วะวะเบาเหรอเบาเบา
เอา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 เรียบร้อยเหี้ยไม่ได้กลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยตัว
เฮ้ยสวยโดสวยโด
นี่กูได้ตัวมา
เหี้ยกลับบ้านก่อน
เล่นก็อัดคลิปก็อัดอัดไปเลยเดี๋ยวได้คอนเทนต์เดี๋ยวก็มาหา
คอนเทนต์มาหาใช่ปะ
สักรอบ
พวกเราเน้นเอาคอนเทนต์เข้าหาไม่ไม่เน้นหาคอนเทนต์
อ่า อุ้ยตรงนี้เดาผิดนะครับ เดาผิดโดนอะไรเดาผิดโดนนะไอ้นี่เดาผิดโดนเอาไม่โดนไอ้เหี้ยเอาว้าวเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่โดกูบิน กูบินมาจากฟ้า
เอาเหมือนอู้
ไอ้เหี้ยร้องร้องไปกับฟ้าดีจลาด
ชิดเลย เหลือแกเอ้ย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 
ซิกมาซิกมาบอย
ไอ้เหี้ยคนละครึ่งหลอดมาแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ย อีอ้อยอ่ะ
ตายตายแล้วตายแล้ว
ตีแล้ว อันนี้ใครเนี่ย
นี่กูจะเอากูจะเอาเอลสูเยอะอยู่นะถ้า damage กูถึงอะ
อยู่แล้วอะไรนี้ อุ้ยยังอยู่ อันแน่ ชื่ออะไรชื่อสัว
จ้า เคยฟังเพลงไมเคิลเบย์ที่มันเป็นเกี่ยวกับ Transformer แล้วมันตัดจบว่าเหมือนฉากอะ All night
เฮ้ย เอสตีไปยังอ่ะ
เจอ บีแจนหลอนไอ้เหี้ยมันบอกมึงหลอนแล้วด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วว่าเพื่อนกูทำไมอ่ะ
มากว่ะ
พูดมากว่ะไม่ฟังไม่ฟังไอ้โคตรเลวอ่ะโดเอ้ยเอ้ยมังกรมังกรตะบัดกู
นี่คือนี่คือนี่คือนี่
มึงบอกดิ shut up shut up bro
ปั่น คนจัดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำให้ผม
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงดูมึงดูข้างบน
รู้ตัว เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ กูมี
ห้ามห้ามด
กูมีก๊อกสองนะไอ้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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ซูมเหี้ยอะไรเร็วซูม
ำเอาเอาอย่าเพิ่งอยู่นี่มันไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ลุกเด้งนะเด้งนะเด้ง
เฮ้ยเหี้ยกูตาย
อุ้ยอุ้ยมันมีปีกแล้วมันหนีแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วทีมันเหี้ยอะไรไม่ช่วยพวกกูอ่ะฮัลโหลอุ้ยสวยมันกล้าแรง
กูตรงคงนะ
เฮ้ย
ป้อมแตก
ลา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 
คือป้อมแตกละ กูได้ตัว
ลา ลา ใจหนึ่งก็อยากอยู่ต่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วเพื่อนกูไปอะไรนั่นน่ะ
วิ่งไม่ได้ไม่ถึง มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
กูไม่ให้กลับไอ้สัตว์ เมื่อกี้กูกดเข้าไปแบบไอ้เหี้ยกูหัวเต็มแม็กอะ
ว่าไข่น้ำมันต์คือกันเลยหัวเซิน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โถ่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแค้นแค้น
เออวิ่ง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 เลย
มันแค้นกูมันแค้นกู
เอ้ยเอ้ย
มันแค้นกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอ้ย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 
ไอ้เหี้ยมันแค้นกู
อยู่
เอาปะเอาปะเอาปะเช็คกันไหมอะ
โอ้ย
เช็คกันไหมอะ
อยู่ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อยู่ไหนตอนนี้เฮ้ยโอ้ไม่อยู่นู่นเลยเนี่ย
วาร์ปดีกว่าไอ้เหี้ย
ไปจากฉัน ตีป้อมเลยเนาะฉันตีป้อมอุ้ยตีเลย อ้านักมวย โอ้ยนักมวยล่ากูป้องนักมวยล่านักมวยล่ากู เด้งเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โดใครช่วยมึงได้ไอ้สวนนักมวย มึงล้อไป Angry Bird เลยไอ้สัตว์
เย้ ข้างนักมวยแล้วลิเตอร์
เป็น Angry Bird เหรอโด
แม่ก็ร้อยไป แม่แม่ก็ร้อยไป ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเรียบร้อยก็มาบังอ่ะบังก็ตายไงเอาเอาโดโดไปไป
เช็คไว้เช็คไว้
ไปไป
เช็คไว้
ไป
อุ้ยโอ้โห
เรียบร้อย หายสาม
เพื่อนไปไหน
ได้อยู่ได้อยู่แลกๆกัน
แม่ นอนกลางเลย
มึงก็จะเช็คอย่างเดียวเลยเหี้ยใจเย็น
นอนกลางเลย
โดน
เฮ้ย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 ยี่นี่แค้นจังหวะตกหลุมรักวะล่ะ มีใครมาซ้อนกูปะเนี่ย
ไม่
ไปโดเลนกลาง โอ้โหกลาง
เรา
ไปโดโดมีคนอยู่ตรงกู
โอ้โหชนแล้วป่ะเอาป่ะ
มันว้ามันว้า
รีบกดอันตีไปไหนอะพี่พี่กดอันตีไปไหน เฮ้ยตรงนี้เยอะเกินไปแล้ว เฮ้ยหยุดนิ่งก่อนหยุดนิ่งก่อนอันนี้คืออะไรทำสมาธิหรือเปล่า ปฏิบัติธรรมหรือว่าอะไรนิ่งแล้วเนี่ย
ฮะทำไมกูเห็นเส้นเลเซอร์สู กูเห็นเส้นเลเซอร์สูแบบแปลกๆเมื่อกี้ มันจะมาหากูวะมันเช็คตู้เอียตู้เอ เอฟ เค แน่เลย กูพุกวาร์ปมาพ่นกลิ่นปากแม่งตายเลยเฮีย แลนไม่ได้กลับเลย
อ้าว กูไม่ได้พูดอะไร เสียหายแต่มันเลยนะเว้ยกูแค่บอกว่าไม่ฟังไม่ฟังนี่ไม่ฟังอ๋อ อุ้ยมีตัว
เฮียสูตรตาย
วิ่งเลย
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวนนี้สวนนี้สวนนี้
เฮ้ย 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 ไม่ไหวกลับมานี่นะ
เฮ้ยเฮียมันวาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ปโชว์มันวาร์ปโชว์เฮียกูเห็นกูเห็น
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันนะ
มึงวาร์ปเหรอ
รุ่นนี้ โดนแน่
มึงวาร์ปต่อหน้าบุรุษเหล็กเหรอวะ
อุ้ยอันนี้อันนี้ลุยลุยอะไร
เฮ้ย
ไอ้นี่แหละ หาตัวไม่มี
วาร์ปเข้ากลางหมดเลย
สำเร็จ สำเร็จแล้ว ฉัน
ไอ้สูแม่งซูมอยู่พุ่มหน้ากูเลยแต่กูไม่กล้าเข้ากูเตอร์อยู่เนี่ย
ลิเตอร์อยู่นะ อุ้ยมวยอ๋อ ลุยมานี่ลุยเป็นไง ไม่เอาแล้วคนแบบเนี้ย
โอ้ยมี
เพื่อนเติมเพื่อนเติมผมว่าเติมเลยครับแบบเนี้ย ไม่เติมได้ไงเอาไปสองเลยไม่มีอะไรมากกลับก่อน สวัสดีลิเตอร์
กูรำคาญลูอี้ไว้เหี้ย
อุ้ย
เอาแม่งสักทีดิ
แม่งเด้งไม่หยุดเลยเนี่ยเด้ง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 นี่เด้งเลย อุ้ยบนเข้าล่างเข้า เก็บใจแน่เลยอย่างนี้ ทำไงได้อะ
กูตีสด
เปล่าเด้งว่า อุ้ยมันจานตีเลยกู คนครับอ๋อครึ่งหลอดแล้ว จี้เลย
จี้ยี่กูยิงด้วยแสง โฮมแลนเดอร์
นอนปั๊บ
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยตายอยู่สวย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  เฮ้ยสวยสวยสวยอย่างงี้ตายหมดอย่างงี้ตายหมดสู้มันกล้าสู้สู้ทูเรนกูไม่ได้หรอกทูเรนกูจ่อแรง ไม่เอาไปคอร์สคิว คอร์สปะ
เฮ้ยมันกลับมาแล้วเราจะบอกมันว่าไง
บอกว่านี้เว้ย
ศูนย์ห้าอย่าว่าคนอื่นหรอ ดี
คนเหี้ยไม่สันกูด่าไม่เกี่ยวกับเกมเลยไอ้เหี้ย
เจ้าที่มา ผมก็
เป็นไงด้วยมึงบอกว่ากลับมาควรบอกว่าอะไร
ไม่มือหนึ่ง
กูบอกว่าอะไรบ้าง
กูบอกว่าคุยลุย นี่วิธีทำให้ถูกต้องนะมึงต้องกด report เว้ยแล้วเขียนว่า เอ เอฟ เค ก่อกวนแล้วก็โยนเกมให้แม่งโดนหักห้าคะแนน
กูบอกว่าอะไรขอทีดิ
กูบอกแม่งว่าคุยลุย